สุกัสค่ะสุกัสตอบว่าราศี
ราศี พี่ตุ๊กพี่ก๊อฟนี่เองนะฮะ
ตุ๊กด้วยตุ๊กด้วย
รู้จริง
ตอบว่าก๊อฟไม่ตุ๊ก
เพราะว่าพี่พี่ตุ๊กกับพี่ก๊อฟเนี่ย ทำเพิ่งเพิ่งกำลังจะทำคอนเสิร์ตนะครับก็เลยคิดว่ากล้าทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงแล้วก็
ทำเลยคิด
ทำเลยทำเลย
ทำเลย
น้องน้องน้องไม่ได้หมายความว่าสิ้นคิด
คนละความหมาย
แต่อยากไปดูไหมอะสมมติว่าเขาเขากล้าได้กล้าเสียงนี้เราอยากไปดูว่าเป็น
อยากดูครับอยากดู
ประสบความสำเร็จแล้ว มา
เอออ่ะมา
มาถึงคุณอาครับ
อาตีอาตี
คุณอานี่อายุน้อยมากเลย
แต่ว่าราศีธนู
ธนู
ด้วยยังไงอาตี
แรกจะเป็นพี่ก๊อฟกับพี่ตุ๊กครับแต่คิดว่าพี่เขาคงไม่เสีย
เอาได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
เอาใจมาก
เด็กคนนี้เจริญเด็กคนนี้ก้าวหน้า
จากที่ฟังพี่หลุยมาแบบ
เออน่าจะเป็นพี่หลุย
ใช่ครับคือ สุดยอดอะพี่
เหรอ
คือซี่โครงหักแต่ไม่ตาย
เดี๋ยว
นี่ชมหรือแช่งครับ
เออมันเหมือนมันควรจะแบบมีเหตุอะไรมากกว่านี้
ใช่จนหินปูนก่อครับเขาแบบไม่เป็นไรครับก็คงจะเป็นพี่เขาแหละครับ
เออหมายถึงว่ากล้าที่จะทำอะไรอย่างนี้นะเออ
อ่ามา พี่ตอบว่าราศี ทำไมคะ
ก็คือเคยติดตามผลงานของพี่โจ๊กโซคูไงคะหนูรู้สึก
พี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่ใช่ เพราะแบบพี่เขาเป็นคนกล้า คือกล้าได้กล้าเสียดีเหมือนกับใน เอ็ม วี เขาอย่างเงี้ยก็แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่น
แสดงว่าเป็นแฟนคลับเนี่ยเออนี่แสดงเป็นแฟนคลับเนี่ยแล้วชอบ
ก็ชอบค่ะ
เป็นแนวเพลงที่ที่หนูชอบอยู่แล้วไหม
ชอบค่ะชอบแล้วพี่เขาแบบแปลกดีไงคะ
ตอนนี้เป็นแฟนถ้าไม่ใช่แฟนคลับก็ไม่
จะไม่รู้ไอ้อะเอมี่เขามองเป็นราศีเมษขอบคุณนะ
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
พี่หลุยตอบว่าราศี
พี่อู๋เป็นต่อ
ทำไมทำไม
เหตุผลเยอะครับหน้าพี่พี่เขาไม่น่าจะมีอะไรเสียแล้วครับ
เพราะคนอย่างพี่เขาน่าจะเสียมาตลอด
ใช่ครับเราเราเราทำงานเนี่ยก็จะอยู่ในสายเดียวกันนะครับแล้วก็ได้เจอกันบ่อยไม่ว่าจะไปออกกำลังกายอะไรด้วยกันได้เห็นตัวพี่เขาเออ
พี่นี่ออกกำลังกายเหรอ
บอกเข้าไปเลยว่าออกรอบลุย
ออกออกตีกอล์ฟด้วยกันด้วย
ที่ไม่ค่อยเข้าบ้านเพราะว่าไปอ้างไปไกลลุยเนี่ยเหรอ
ครับอาตีเข้าป่าครับ
มีคนมองว่าเป็นหลุยเยอะเหมือนกันนะคะหลุยมองยังไงบ้าง
ก็ อาจอาจจะไม่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ด้วยความที่ว่าไม่ว่าสิ่งที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ยิ่งเป็นสิ่งเรารักด้วยผมคือถ้า
เต็มที่
เต็มที่ครับไม่ยอมแพ้คือไม่ได้ไม่เลิก
จริง ๆ แล้วผมว่าคนที่กล้าได้กล้าเสียทุกคนเขามีการกล้าได้กล้าเสียอยู่ในตัวเองทั้งหมด แต่ว่า เราก็เอาคนที่เราใกล้ตัวที่สุดว่าใครที่จะกล้าได้กล้าเสียมาก
ที่เราพอที่จะรู้จักบ้าง
ครับผม
นั่นนั่นนั่น
อย่างหลุยนี่รู้จักกันมาตั้งนาน
ครับครับ
ตั้งแต่สมัยอยู่เซนต์จอห์น
นานไปครับเดี๋ยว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 นานไปครับ
อ่ะพูดคุยรู้จักกันมา
ก็เลยคิดว่ากล้าได้กล้าเสียน่าจะเป็นหลุยซะมากกว่า
ยกยกราศี ธนูค่ะตอบกันเยอะเป็นหลุยนะคะ
หลุยนะฮะ มาถึงสุดท้าย
โอ้โหเจอยกตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
ก็เหมือนกับที่พี่ต่อเป็นอู๊ดเขาบอกมาว่า
อู๊ดเป็นต่อ
ว่าเรื่อง
ตลกนะตลก
ตลกตลก
ว่าแล้วตัวเธอเนี่ย
ในนี้มีคนที่แบบว่ามีคนที่แบบว่ากล้าได้กล้าเสีย
เอาให้ดีเอาให้ดีโจเอาให้ดี
ดีแล้วนี่ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างยอมคนใช่ไหมแล้วน้องน้องชายผมเนี่ยเป็นราศีสิงห์ ค่อนข้างที่จะชนน่าดูเลย
แต่คนมองว่าเป็นเราด้วยนะเอมี่อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเรากล้าได้กล้าเสีย
ผมอาจจะกล้าเสียซะมากกว่านะ มาอย่างมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยมันจะทำอะไรแบบไม่ไม่ค่อยอายชาวบ้านเขา
เอามาอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่กล้าได้กล้าเสียที่สุดคือราศี ราศี ราศีเมษครับ
โอ้ เอมี่เอมี่
ของราศีเนี่ยคนที่เกิดในราศีที่ร้อนแรงที่สุดคือราศีธาตุไฟครับได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู แปลว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนมากกว่าทุกราศีแต่ถ้าเกิดเป็นราศีอื่นอาจจะใจร้อนแต่อาจจะไม่เท่าสามราศีนี้โดยเฉพาะราศีเมษนั้นเป็นแม่ธาตุไฟเลยครับมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวอังคารคือธาตุลมลมกับไฟก็โอ้โหก็ถือไฟบรรลัยกันนะครับไฟบรรลัยกันคือความร้อนแรงความกล้าได้กล้าเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันหมดแรงหมดกำลังคือไม่มีเรื่องอะไรให้โกรธมาอารมณ์เรื่อยๆแต่เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกไฟลนก้นหรือถูกยั่วให้โกรธให้โมโห ก็ถือว่าเห็นช้างตัวเท่ามด นะครับโหราศาสตร์มีทฤษฎีกล่าวไว้ว่าครับกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวคนเกิดราศีเมษจึงเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย จึงเป็นเหตุผลที่จะมีข้อสรุปในทางโหราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์การคิดการตัดสินใจของชาวราศีเมษที่ว่า ชาวราศีเมษเป็นบุคคลที่มีดวงชะตาที่กล้าได้กล้าเสียมากที่สุดฟันธงครับ
ตัวเองไม่ใช่โจ๊กคนเดียวราศีเมษที่ยืนอยู่ข้างๆขนาด
ราศีเมษหมดเลย
เมษหมดเลยนะคะแล้วลุยมากเลยเมื่อกี้ตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นคนยอมคน
กล้าได้กล้าเสียบอกเห็นน้องชาย
ก็ยอมคนนะพี่ก็เป็นคนยอมคนเหมือนกันนะ
มุมไหนฮะ
ไม่รู้บางครั้งอะแต่ส่วนใหญ่จะยอมพี่ลิงยอมป่ะ
บางครั้งยอม
ไม่กำลังจะคำนวณ
แต่เวลาจะตัดสินใจที่จะทำอะไรสมมติเราคิดมาแล้วเราชอบเราเรื่องนี้
ดื้อ
ดื้อไม่เอาจะทำให้ได้เลยคนจะมาทักท้วงอะไรก็พยายามจะทำให้ได้
ส่วนใหญ่ในในการใช้ชีวิตคือยอมนะครับแต่เหมือนที่หมอลักษณ์บอกเขาบอกว่ามันเป็นบางทีตั้งแต่แบบว่าถ้าเกิดสุดๆแล้วหรือเปล่า
ดื้อไหมดื้อไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเนี่ยแค่บอกว่า
น้องก็ดูจากมิวสิกวิดีโอไง ผมแบบจะทำแบบไม่ไม่ไม่อายอะไรเงี้ยไม่ไม่กลัวไม่กลัวว่าจะเสียฟอร์มหรืออะไรเงี้ย
อ่ะเขางั้นเรามาดูมาดูอยากดูมิวสิกวิดีโอ
เรื่องเธอกับคนนั้นมีคำถาม อยากจะถามว่าเขาสมควรแค่ไหนกันเข้ามาแย่งเธอจาก ฉัน ที่เก่าเจ้าเดิม มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้านั้น ให้เธอกับเขาได้รักกัน นานๆขอให้เธอโชคดี
ไม่ใช่น้ำตาลูกมันน้ำตก
ที่ฉันซื้อมา ฉันจะจ่ายเอง
แนวจริงๆเลยจะซึ้งจะเศร้าจะบอยแบนด์ทำได้หมดเลยคิดเองไหมคิดเองไหม
อ๋อมีพี่ต่อสันคมครับคิด
อ๋อแล้วเราก็กล้าเล่นด้วยกล้ากล้าคิดก็กล้าเล่น
ใช่แต่ว่าเรามันก็ต้องถามนักร้องใช่ไหมล่ะว่ากล้าป่ะผมก็แบบโอ้ดีพี่เอาเลย
แต่ music แต่ละตัวของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยถูกการพูดถึงมาก พวกแฟนๆพูดถึงว่าห่วยทำมาทำไมเนี่ย
ไม่จริง
ตอนแรกๆตอนแรกมันรับไม่ได้
เออนี่ไง
คนก็เคยเห็นแต่วงล็อกเท่ๆไง
เออ
พอดีอะไรอ่ะ
เอออะไรอะไรมาขี่ควายล็อกอะไรมาขี่ควาย
นี่พอตอนหลังขอโทษพอผมไม่ทำนะเมื่อไหร่จะมาอีก
นี่ไง
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะต้องบอกว่าน้องโจ๊กเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ที่บ้านน่ารักมากคุณพ่อจะสนับสนุนเจ้าตัวรู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่ว่าเด่นในเรื่องของดนตรี
เห็นไหม
ก็เลยกล้าได้กล้าเสียคือเรียนไม่รู้เรื่องเลยฮะคือโลกขนาดนี้คงพูดอะไรแต่ดนตรี
นั่น นั่นจริงด้วยนะนั่นแหละจริงจริงโอ้ติดศูนย์เป็นสิบตัว
ติดศูนย์เป็นสิบตัว
แต่ว่าแต่ว่าแก้หมดนะครับแล้วก็ต้องเรียนจบในที่สุด
เรียนจบ ตัดสินใจไปประกวดดนตรีที่พิษณุโลกตอนนั้น
พี่โลกประกวดพี่โลกก็ชนะเรื่อยๆฮะแล้วก็มีมีแพ้ก็เลยโกรธเออมันก็เหมือนหมอรักบอกเหมือนกันนะพอพอโกรธเสร็จปุ๊บก็เลยไปประกวดระดับประเทศก็ได้ที่หนึ่งของประเทศมา
นี่ แล้วก็มาชนะเขาออกเทป
ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นนะคะ
สำหรับน้องโจ๊กเลย อันนี้อาจารย์ลักษณ์ฝากมาให้เป็นเทพพระอังคารเหมาะกับน้องโจ๊กที่จะได้กล้าได้กล้าเสียเพราะว่าอังคารนี่เป็นเขาเรียกเป็นดาวของราศีเมษก็เลยเอาเทพพระอังคารไปขอบคุณครับน้องโจ๊กนะฮะซอโคโล
ช่วงหน้าสิคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเรื่องราวของความรักแต่ว่าจะเป็นรักแบบดีหรือรักแบบแย่ติดตามสักครู่ค่ะ